สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจ
รวดเร็ว ปราดเปรียว หนึ่งในสัตว์ป่าที่น่าเกรงขาม สีดำสนิท นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญท่านไปพิสูจน์ด้วยสายตา โอ้โห เสือดำมาแล้ว มาทำอะไร พบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการแต้มกลิ่นไว้ที่ทุ่นทรงกลม แล้วเสือดำจะได้กลิ่นหรือไม่ แล้วจะทำอย่างไร ติดตามไปชมกันค่ะ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
วัดกู่ดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโต เสือ ช้าง เก้งกวาง